เขากตัญญูกับคุณแม่ค่ะทำอะไรดีๆหลายๆอย่างให้คุณแม่
ลูกชายเป็นคนที่กตัญญูตื่นเช้ามาส่งเราทั้งที่ว่าตอนนี้บ้านเราอยู่ไกลมาก
เป็นลูกที่กตัญญูชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่ในทางพระเจ้าค่ะ
เขาเป็นเด็กที่มีจิตใจอ่อนโยนและเมตตาต่อคนอื่นคุณแม่มองเห็นแล้วก็ภูมิใจในตัวเขา
ลูกทุกคนก็กตัญญูต่อแม่นะคะทุกๆเดือนก็ส่งเงินให้
สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือ ลูกได้เลี้ยงลูกของเขาในทางของพระเจ้าตั้งแต่เล็กแล้วก็หนังสืออ่านเล่นของหลานๆเนี่ยก็คือหนังสือพระคัมภีร์เป็นความภูมิใจขอบคุณนะคะ
ได้ร่วมรับใช้กันตลอดแม่ลูกคู่นี้ร่วมรับใช้พระเจ้าเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตลอดเป็นเรื่องที่ซึ้งใจค่ะเพราะฉะนั้นเราไปไหนไปกันเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจค่ะ
เขาเป็นคนที่ทำให้แม่สมหวังในเรื่องการมีที่อยู่เป็นของตัวเองแล้วก็เขาเป็นเด็กดีทั้งคู่ไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังเขามีความรักให้กับแม่ตลอดช่วยเหลือและจุนเจือแม่มาตลอดเลยค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของลูกทั้งสองคนที่ได้มาเชื่อในพระเจ้าแล้วก็เดินติดตามพระเจ้าขอบคุณที่ชีวิตของเขานั้นเจริญเติบโตในทางของพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงดูแลและเลี้ยงดูเขาประทับใจในตัวลูกทั้งสองคนมากๆเลยค่ะ
เป็นเด็กดีแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณแม่ค่ะแต่อย่างหนึ่งที่ภูมิใจมากที่สุดคือน้องเทมโปจะบอกรักและแสดงความรักกอดหอมคุณแม่แบบไม่อายใครแม้กระทั่งเขาโตแล้วก็ตามค่ะ
เรารู้สึกว่าเขาเป็นเด็กที่เติบโตมากในทางของพระเจ้าทั้งทั้งด้านร่างกายและสติปัญญาค่ะ
เขาเป็นเด็กที่เชื่อฟังมากๆเขาเป็นพี่น้องที่รักกันมากแล้วก็ความรักของเขาก็คือสามารถแบ่งปันให้ทุกคนได้
เขาเข้มแข็งและรักพระเจ้ามากทุกเช้าแม้แต่จะไปเรียนหรือก่อนนอนพระเจ้าเป็นสิ่งแรกที่เขาจะบอกอธิษฐานพระเจ้าอยู่ไหนอะไรเงี้ยคือมันทำให้เราต้องเข้มแข็งให้มากกว่าเขาต้องรักพระเจ้าให้มากกว่าเขาเพราะว่าเราเห็นความเติบโตของเขาที่พระเจ้าอยู่ในชีวิตของเขามากๆเลยอะค่ะ
จะบอกว่าแม่ภูมิใจที่หนูเติบโต ทุกวันแล้วก็เป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารัก
คุณแม่ดีใจมากเลยนะคะที่น้องลิตานะคะเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบถ้าได้รับมอบหมายงานอะไรแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านการเรียนหรือว่าทางด้านการรับใช้ หนูก็จะทำให้มันลุล่วง หนูเป็นเด็กที่แคร์ครอบครัว แคร์คุณพ่อคุณแม่
ก็มาม่าภูมิใจในเจนิสเจนายมากนะคะในความรักที่สัมผัสได้ว่าแม้ว่าจะเกิดขึ้นยังไงก็ตามแต่ว่าเรารักกันแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอยู่เบื้องหลังความรักของเราด้วยภูมิใจหนูทั้งสองมากค่ะ
คุณแม่ภูมิใจในตัวเลนมากๆนะคะคุณแม่สัมผัสหัวใจที่ดีของหนูที่รักแล้วก็ห่วงใยคนรอบข้างเพื่อนๆคนที่หนูเห็นว่าเขา ยากลำบากอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าเลม่ามีใจที่อยากจะดูแลพวกเขาเลยค่ะ
เขาห่วงใยพ่อแม่ภูมิใจในตัวลูกว่าลูกรักแล้วก็แสดงออกให้กับคุณแม่ทั้งๆที่เราไม่ได้ร้องขอแต่ลูกนำเสนอเองเวลาเห็นรถผ่านมาแล้วผมไม่เห็นก็จะดึงดึงดึงแล้วก็บอกว่าแม่ระวังนะอะไรเงี้ยแม้คำสั้นๆของเขาอะไรเงี้ยแต่รู้ว่าเขาห่วงใย
เขามีความกตัญญูขยันขันแข็งรักครอบครัว นี่คือสิ่งที่แม่ภาคภูมิใจ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของคุณแม่ที่รักลูก ไม่ลืมที่จะบอกรักและชื่นชมให้ลูกรับรู้ความภูมิใจของคุณที่มีต่อเขา